ภาษาจีนในไต้หวัน ประโยคสั้นๆ กี่ กี่ จี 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 กี่คน 几个人几个人几个人 ต้องการกี่อัน 需要几个需要几个需要几个 ทำงานถึงกี่โมง 上班到几点上班到几点上班到几点 ต้องทำกี่อัน 要做几个要做几个要做几个 เริ่มกี่โมง 几点开始几点开始几点开始 จบกี่โมง 几点结束几点结束几点结束 ออกเดินทางกี่โมง 几点出发几点出发几点出发 ครอบครัวเธอมีกี่คน 你家有几个人你家有几个人你家ก็คือครอบครัวของเธอนะคะ有มี几个人ก็คือกี่คน เธออายุเท่าไหร่你几岁你几岁你几岁 เบอร์โทรศัพท์เธอเบอร์อะไร你电话号码多少你电话号码多少你ก็คือเธอนะคะ电话คือโทรศัพท์号码ก็คือเบอร์多少ก็คือเท่าไหร่นั่นเองนะคะ หรือว่าเบอร์อะไรเนาะ你电话号码多少 เจอกันตอนกี่โมง几点要见面几点要见面几点要见面 พรุ่งนี้เจอกันกี่โมง明天几点见明天คือพรุ่งนี้นะคะ几点ก็คือกี่โมง见ก็คือพบ明天几点见明天几点见 รถเมล์หมายเลขเท่าไหร่公车排几号公车排几号公车排几号 ตอนนี้กี่โมงแล้ว现在几点现在几点现在几点 ประตูปิดกี่โมง几点关门几点关门几点关门 รับหนังสือกี่เล่ม要几本书要几本书要几本书 ที่นี่มีกี่คน在这里有几个人在这里有几个人在这里คือที่นี่นะคะ有ก็คือมี几个人ก็คือกี่คน在这里有几个人 เธอสูงเท่าไหร่你身高多少你身高多少你คือเธอ身高คือความสูง多少คือเท่าไหร่你身高多少。
น้ำหนักเท่าไหร่体重几公斤体重几公斤体重几公斤เธอมีกี่อัน你有几个你有几个你有几个พักกี่คืน住几晚住几晚住几晚ต้องเช็คเอาท์กี่โมง几点可以退房几点คือกี่โมง可以คือได้退房คือเช็คเอาท์นะคะ几点可以退房โรงงานนี้มีคนไทยกี่คน这工厂有几个泰国人这工厂ก็คือโรงงานนี้นะคะ有คือมี几个คือกี่คน泰国人ก็คือคนไทยนะคะ这工厂有几个泰国人เธอมีลูกกี่คน你有几个小孩你คือเธอนะคะ有คือมี几个คือกี่คน小孩คือลูกนะคะ你有几个小孩。